สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วอยู่ในเกม Poppy Playtime ซึ่งอยู่ใน chapter สอง chapter หนึ่ง chapter หนึ่งพูดผิด chapter หนึ่งนะครับ ขอเอาวาดไว้แต่วันผมเคยอ่านไปแล้วนะแต่ตอนเล่นแรกๆเลย แต่วันนั้น ตอนนั้นหาคลิปตัดไม่เจอ ก็ ขอเล่นใหม่แล้วกัน ก็จะเอาความจำเรื่องนั้นออกไป อะไรเนี่ย องค์ดังพูดพูดไปให้ออกมาก อ่าแล้วซิงกับ นี่คือใคร เขาคือใคร เซ็กเฟอร์ ชูวันสัสี่ อ่า conversation is yes อะไรเนี่ยอ่านไม่ออก อะไรเนี่ย อ่าป๊อปปี้ป๊อปปี้ ฮิวเธอไอ้นึกว่าเป็นตุ๊กตาที่พูดได้ ฮิวอันนี้ อ่าป๊อปปี้สามารถขยับร่างกายได้ถูถูรองเท้าให้เธอ พระเจ้า เดี๋ยวตอบป๊อปปี้ ป๊อปปี้ I love you เกนักไวเขียว เมื่อกี้ป๊อปปี้พูดว่าจะฆ่าทุกคนที่หมดคืออะไร นี่คือการผลิตป๊อปปี้ใช่ไหม โอ้ หล่อนน่ะนี่คือหัวป๊อปปี้แขนป๊อปปี้ เออเออ โอ้โหบุญด้วย โอ้โห เฮ้ยเออเออเฮ้ย คืออะไรให้ดอกป๊อปปี้นี่บอกดอกปีนี้ คืออะไร Poppy Playtime เฮ้ย อะไรเนี่ย ขวาบนกระดาษคืออะไร Playtime Co เราให้เราไปดอกป๊อปปี้แล้วอะไรเนี่ย เออวีวีอะไรสักอย่าง วีอะไร เออ อะไรป๊อปปี้อะไรสักอย่างนี่แหละ ให้เราไง เออ ฮัลโหลกาย Huggy เออกระตุกไหม อีกระตุกนิดหน่อย ทนได้ ก็ทนหน่อยนะ ขอ ขออภัยด้วยมันกระตุก มีเทปเทปกดอะไรอะกดอะไร กด E K อันนี้คืออ้อกด E เหมือนกัน โอ้กระโดดได้ย่อได้ วิ่งได้วิ่งได้จำกัน ให้มือ Huggy ดีกว่า อ่าฟังไว้ด้วยแล้วกันเดินไปฟังด้วย เฮ้ยตัวอะไรนี่ เดี๋ยวเออ อ่า มันต้องมี puzzle ใช่ไหม ถ้าเรามี puzzle สี ไปทางอื่นได้ไหมไม่มีแล้ว อ่าสี แล้วข้างบนมีสี อ่าเราใช้ต้องใส่นะอะไรเขียวชมพูเหลืองแดงโอเค เอ๊ะไปกันเถอะ เขียวเอากดอะไรอ่ะ E เหรออ๋อ E ชมพูเหลืองแดง เปิดมา เทปสีฟ้า จิบ ใส่ Playtime Co นี่คือ จังเออเอาใหม่ จัง อะไร เป็น แจ็ค jetpack แล้วกันเรียกว่า jetpack ปากแจ็คแพ็ค แจ็คแพ็คแจ็คแพ็ค อ่ะอันนี้มีมือสองมือสามารถหยิบได้ แล้ว น้องก็สามารถปล่อยได้หยิบแล้วดึงกลับกลับมาได้ แล้วสามารถหยิบอันกล่องหนึ่งได้สองมือได้โอเค อ๋อถ้าจับหัวคนทำให้ขาดได้เลยอ๋ออันนี้เป็นคู่มือการใช้แก๊ปแพ็ค นี่คือสามารถให้มันไฟฟ้าติดได้ในการเอาเสาอย่างนี้โอเคเข้าใจ Thank you thank you thank you คิวอะไรแบบ Playtime Crew อะไร เออเปิดเปิดแล้วเปิดแล้ว จิบหยิบได้ไหมกด E กด E เปล่าโอเคกด E เอ้า เฮ โอ้กดคลิกซ้าย หุย ก่อนนะ แล้วไอ้มือสีแดง มันไม่เหมือนข้างในนี่ ทำไงได้อะ อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว เออ เฮ้อ เฮ้อเฮ้ย หุย หุย โอเค ไปกันเถอะ งั้นนี่คืออ๋อ นี่เหรอโอเค โอ๊ย ขึ้นไม่ได้โอเค ได้แล้ว เออ เออเออ เป็นตามปกเลย เออ เออเออ เออชื่ออะไรไหนชื่ออะไรเพื่อน ไหนชื่อชื่ออะไร อ่า Huggy เหรอ Huggy แหละ Playtime Co Huggy อ่ะไฮไฟ ไฮไฟไม่ติดเอะหยิบอะไรน่ะ ก่อนเมื่อกี้ฉันหยิบอะไร หยิบประกาศ What the ไฮไฟ ไฮไฟ นี่แน่ นี่เด้ นี่เน่ โอเคนี่คือกล่อง Huggy เปิดได้ไหม โอเคเปิดไม่ได้งั้นก็ต้องไป อะไร เออ ขอบคุณ Huggy ไฮไฟหนึ่งทีโอเคไปละ ไปทางไหนอ๋อ กด E เหมือนกัน โอเคอันนี้อันนี้ไม่รู้ อ่านี่ชื่อว่า อ่าคิสซี่วิซี่ใช่ไหมเนี่ย ลืม โอ้ ตัวผู้หญิง อ่าไม่รู้ว่ามันสร้างเธอถูกสร้างไว้เพื่ออะไรยิบโอ้ เรียกนั้นเลยเหรอ โอเคงั้นก็ มาทางนี้แล้วก็ โอเคมาทางนี้ มาทางนี้โอเค น้อยต่อโอ้ หายไปแล้ว Huggy นายเขาอยู่ข้าง นี่ Huggy นี่ โอเค โอเคไปไปไปฉันต้องการไป ให้ไฟ มาเด้อนั่นไงเออ Huggy เป็นช่างซ่อมเหรอ ที่ไหนที่ไหน มันมันใหญ่จังเลยที่นี่ เออเทป อ่าเทปก่อน นี่ปุกกี้บอดนี่อันนั้นแคทบีนี่แล้วนี่ตัวอะไรอีกไหมไม่มีให้ขึ้นบันไดโอเค ให้ขึ้นบันไดเสร็จปุ๊บมีป้าย Huggy อะ เรานั่นไงถุงมือสีแดงหยิบไปเอ้าหยิบไม่ถึง อันนี้อะไรเนี่ย เอาตรงนี้แล้วก็มาหยิบนอ๋อ ให้ครบสินะโอเค ปฏิบัติตามมา เป็ด อยู่ไหนอยู่ไหน อีกสักเอะหนึ่งอัน หูซ่อนอย่างเนียน เฮ้ยอันนี้ฟรอนนี่เออ เอาเอาเอาบอลหายเอา ว้าว โรงงานมันใหญ่จริงๆ ต้องใช้ต้นทุนกี่บาทเนี่ยในการ การซื้อแบบใหญ่ขนาดนี้ได้ ก่อนที่เขาจะมาทำโรงงานเฮ้ยจะเทป โอ๊ยเมาส์เลื่อนไม่ติดอ้าวทำไงดี โอเคติดแล้วติดแล้ว เก็บไว้ ให้มาอ่านทีหลังแล้วกัน อืม มีตรงไหนอีกไหมอ่ะหาไม่เจอ เอาก่อน เดี๋ยวอยู่ตรงไหน หาไม่เจอ อีกอันหนึ่งอยู่ไหนไม่ต้องบ้านนี่นี่ ตรงนี้ไม่มีนะ ตรงไหนอะ ประตูนี้คือประตูอะไร อ๋อ โอเค แล้วโอเค ตัวอะไร พุกกี้บอท เพื่อนสี ลองฟังเทปก่อน ปุ๊ช ช่างเถอะไปละ ที่เคลื่อนที่โอเคไม่มีอะไร ใส่ ขาดอีกสอง อีกสองอยู่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวกัน ขอรีเกมใหม่ได้ไหม รีเกมก่อนดีกว่า รีเกมรีเกม กำลังโหลดอยู่ โอเคกลับมาอีกครั้งครั้งนี้ก็มีอันนี้ละ อ่ะหนึ่ง หนึ่ง สอง อันสามโอเคไปหยิบก่อนหยิบ เล็งไม่โดนด้วยนะมันมันเล็งยาก เอ๊ะไปเริ่มหาตั้งแต่ตรงนี้เลย ยังไงจะแล้ว ครบแล้วโอเค ด่านนี้มันต้องดีกว่าหนึ่งครั้งปะเนี่ยไม่รู้ โอเคไปเถอะ Let's go มีหลอดไฟไม่รู้ทำยังไงแต่เราต้องได้นั้นให้มาให้ได้ ต้องการใส่ ไปเลย let's go Huggy จะโผล่มาตรงนี้เปล่า ใช่จำได้ Huggy จะโผล่อันนี้ช่างเถอะ ไว้คลิปหน้าแล้วกัน โอเคจะลงมาทางนี้โหลดลงไป E โอเค ยังไงได้ คลิกขวาโอเค ใจแล้ว จึ๊บฮึบ ต่อตุ๊ดตัดตุ๊ดตัดตุ๊ดตัด เสียวอะ เสียว ผมเสียวจะมี Huggy ไล่ ผมเสียวมากเลยนะจริงๆ ขึ้นไปแล้ว อ๋อ ตรงนี้ ต้องมาทางนี้ใช่ไหม ก็ นี่ เอะโอเค แล้วเองนี่ ร่างกาย แล้วก็แล้วก็มันเลื่อนเร็ว ไปกันเถอะ ไปไหนต่อเนี่ย เดินไปแล้วกัน ว้า ตกใจ ตกใจ อีกแล้ว เออ ตกใจทุกที เฮ้อทุกคน อันนี้วันที่ไหนก็ไม่รู้ แล้วดูเหมือนว่า นั่นไงเทป เทปอะไรก็ไม่รู้ ใส่ตรงไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวที่เรารู้ เราต้องไป อ่า เราต้อง เราต้องไป นี่ไงเทป โอ้โอ้มือ อืม อือฮึ ที่เบอร์ว่าคืออะไร ไม่รู้ จะรู้อึ๊บ ยังไงอะ เรามาทางนี้ เอาตรงนี้ได้ไหม ไม่ถึง เรา เราต้องไปยังไงอะ งง มาตรงนี้เหรอ มาตรงนี้ แล้วไง มาตรงนี้ และ อ่าฮะ อือฮึ ก็ อือฮึ ไม่ถึง ยังไงอะ ผมนึกออกแล้ว มันต้อง อ่า ที่ผมคิดนะ ต้องอย่าเพิ่งไปพันกับสายอะไร มาพันกับสายนี้ก่อน อ่า ฮึบ ดึงมา แล้วก็กลับ แล้วก็พันตรงนี้ และมาทางนี้ ใช่ไหม มาทาง แล้วก็มาทางนี้ ใช่ด้วย อึ๊บ วะ ไม่ถึง ไม่ถึง โอเค ลงไปข้างล่างแล้วไง อ๋อ มา โอเค เราต้องกลับไปใช่ไหม พี่เกดกลับไป ตกไปจะตายไหม โอ้ ไม่ตาย เฮ้ยตกใจ ฮัลโหล ฮัลโหล ตาบอดสัก เป็นตัวตุ๊กตาอะไรอะ ตัวอะไรอะแคทปีเหรอแค่นี้แคทแคทปีนี่ไง เข้าไปตามได้ไหม ไม่ได้ น้องไงอะข้างนี้คือเครื่องอะไร มาทางนี้ มาทางนี้แล้วก็ เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ มันทะลุมันกัดได้ไง อ๋อนี่เป็นเครื่องพิมพ์สีแต่ปัญหาคือมันกัดได้ไง นี่มันมันกัดตั้งแต่ตรงนี้นะ มันทะลุแหละโอเคไม่เป็นไร เออ เหมือนไอ้นี่มันมองตามเราอยู่ ใช่มันมองตามเราอยู่ นี่เนี่ย ให้มองไม่ให้มองตามไม่ให้มองตาม ไม่ให้ไม่ให้ นี่เครื่องอะไรนี่ อ๋อเป็นเครื่องเชื่อมตัวสิเห็นนะแล้วนี่คือเครื่องอะไร ถ้าสแกนว่ามันแคทบีมันถูกเหรอ ถูกต้องทุกอย่างแคทบี แคทบีแล้ว มาส่งตรงไหน นี่คือ หยิบได้ไหม บี กด E กด E เหรอ E E ไม่ได้ อึ๊บ อ๋อต้องอย่างนี้เอา ไปทางนั้นกันเถอะ เดินเดิน โอเค E โอเค ก่อนนะ มันจะมีตัวอะไรไปกันเถอะ เฮ้ยตัวอะไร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 เออ อะไรตัวอะไรตัวอะไรอ่ะเป็นมิตรใช่ไหมเออ มันไม่เป็นมิตรก็ไม่บอก อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เกิดเอาลุกขึ้นคืออะไร เหมือนตัวนั้นจะเป็น Huggy แฮะ เฮ้เฮ้ นึกนึกเหมือนผมไหม นึกเหมือนผมหรือเปล่า ฮ่าฮ่าฮ่า ถ้านึกเหมือนผมก็ขอดีด้วย อันนี้ไอ้กล่อง กล่องมา อ่ะตรงนี้ มา โยกมา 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 โยกโยกมาเลยมาเลยไม่ต้องกลัวมาเลยมาเลย ไอ้ Huggy ทุกคนแหยบสักสม มานี่มานี่มานี่ มานี่ มานี่เลย ด่วนๆ เร็วๆ กล่องป๊อปปี้ มานี่ จะแก้ไอ้ Huggy เร็วๆ มาดึง โอเค แล้วก็ โอเคไปเรียกดู Huggy Huggy มามาทางนี้มาทางนี้ ได้ผลไหม เฮ้ยได้อยู่ Huggy รีบเข้าก่อนรีบเข้ารีบเข้าอุ๊บอยู่นิ่งๆ โอเค ถ้าเราไม่ลง ก็ยังไงก็ต้องลง บังคับให้ลง อ้า ทำไมเมื่อกี้มันติดเพราะอะไร อะไรเนี่ย ตัวนั้นอะไรเนี่ย ขึ้นอีกแล้ว คืออะไร กี้ไอ้ทำฉันสะดุ้งเลยนะ นี่คือตรงนี้โอเคไป Huggy ทำไมปากสั่นจังไปแล้ว บายบาย เฮ้ยมันยาก Huggy ไม่แบบ เพลงนี้อันคุ้นเคย ต้องไปต้องไปต้องไป ลงลงลง ว้ายังไม่หมดยังไม่หมดอีกเออไปทางไหนทางไหน ทางไหนเนี่ยโอ้ Huggy ช้าหน่อยได้ไหมฉันไปไม่ทันว้าย ตกใจเลย Huggy งงทางไปหมดแล้ว คืออะไรเนี่ย นะเจ้า Huggy โอ้โหไอ้กำแพงนี่ กำแพงนี่ยังเป็น แบบเหลี่ยมๆอยู่เลยพิกเซลอยู่เลย Huggy แบบเป็นขนเลยนะ โอ้เพลงเพลงดังมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหนื่อย ไปวิ่งไป ลงลงลง ลงลงลงขวาขวาขวา เดินตรงไป ตรงไปตรงไปตรงไป โอเคทางทางไม่ดี ลงต้องลงรูตรงนี้มาทางนี้ อึ๊บขวา ซ้าย โอ้ช่วยด้วย โอเค พอแล้ว Huggy ต้องตามอยู่ไหมตามอยู่ โอ้ my god โอ้ my god กระโดดกระโดดลงไปเร็วๆไปนะ เฮ้ยดึง Huggy เฮ้ย Huggy อย่าเพิ่งตกอย่าเพิ่งตกอย่าเพิ่งตก Huggy อย่าเพิ่งตก Huggy Huggy อย่าเพิ่งตกไป Huggy ดูเลือดอาบเลยอ่ะเออ Huggy เออ Huggy ตกไปแล้วอ่ะฉันพยายามช่วยแล้วนะ เออมันต้องบท แต่เกมทำอย่างนี้จริงๆเนี่ย ฉันช่วยพยายามช่วยแล้วนะ อืมต้องไปไหนต่อเนี่ย เนี่ย น่าเสียใจเนี่ย Huggy ตกไปไหน Huggy ฉันช่วยไม่ได้เกมอ่ะ เสียใจเนี่ย อะไรอะไรเนี่ยเนี่ย ใจแล้วกันยังไม่เข็ดดู เธอเห็นเป็นมือ ยังไงก็ยังเสียใจกับ Huggy อยู่ดี Huggy ตัวทดลองหนึ่งศูนย์ศูนย์หกจังงั้นเหรอ Huggy เออเออเออ เนี่ยอะไรเนี่ย มันมันเหมือนไม่ใช่โรงงานมันเหมือนเป็นบ้าน คืออะไรเนี่ย ซ้ายขวาซ้าย มีหลอดไฟเต็มไปหมด มืดมนแล้วตรงนั้นเป็นสีแดงๆเออ เออเออ อะไรเนี่ยอืม นี่มันเสียงแดงแล้วเสียงเพลงอะไร เดินตู้อะไรเนี่ยเอาออกได้ไหมไม่ได้เออ อะไรเนี่ย อี ไม่มาจับไม่ได้มีพี่หมอจับได้โอเค ห้องสีแดงๆเออ เออ พูดดู เออ เออเหมือนในถกคลิปอยู่อยู่ว่า หมอได้ไหมเปิดเปิดได้ไหม เปิดได้ เฮ้อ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 ป๊อปปี้ลืมตา โอ้ยแคส คุณลูก คุณลูกเลย เออ chapter หนึ่ง ทำสำเร็จแล้ว มี chapter สองอยู่แต่ผมไม่รู้ว่าไป chapter สองยังไง ตุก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  ฮักป๊อปปี้อะไรเนี่ย เออเออโอเค แค่นี้กันแล้วกัน ช่วงปิดคลิปแล้วกันถ้าใครตื่นเต้นและชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด sub กด subscribe กดติดตามกำลังใจคนตัดต่อแล้วแล้ว แล้วคนเล่นด้วยนะคะเหนื่อยต้องสแกนทุกตัวด้วย ก็ ถ้าใครมี อะไรก็ ถ้ามีอะไรติชมมีอะไร แนบให้ผมลองทำอะไรบ้างก็ ก็คงไม่ได้มาได้นะครับ แต่วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย <laughs>